มีป๋าใหญ่ทางโคราชมาหาบ่
มาหาทางน้องกองคำ
โดย
อืม
ก็คืออันทางเงินป๋าใหญ่เพิ่นมาหาในครั้งนี้หั่นเพิ่นได้โทรนัดหมายกับทางน้องกองคำมาก่อนบ่หรือว่าแบบแบบใด
บ่ บ่ได้นัด
เอ่อ
บ่ได้เคยคุยกันเนาะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นมาเที่ยว แต่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจว่าเพิ่นสิมาหาดอก
โดยโดย
อืม มาเที่ยวอยากมาทำความรู้จัก
แม่น
เออได้เข้ามาบ้านเฮาได้เนาะ
แม่น
เออแบบว่าบ่ได้แม่นแบบผู้บ่าวผู้หยังโทรลมโทรหยังบ่
บ่แม่น <chuckles>
อ๋อยังบ่แม่นเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เคยคุยกับเพิ่น
โอ้ยังบ่เคย
แม่น
อืมโดยโดยคิดว่าเราเคยคุยกันมาก่อนแล้วเนาะ
โดยกราบสบายดีและก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเบิดทุกหม่องทุกหม่องทุกบอนเพราะว่าสิเป็นพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือได้ยินข่าวว่าป๋าใหญ่มาแต่โคราชมาหาทางน้องกองคำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ทางบ่าวคำไพก็มื้อนี้ก็ได้ออกไปทางข้างนอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาก็บ่ทันบ่ทันป๋าใหญ่เพิ่นเนาะก็สิได้มาอัปเดตถามข่าวถามข่าวทางน้องกองเพิ่นว่าทางป๋าใหญ่เพิ่นมานั่นจุดประสงค์มีอีหยังเนาะก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผก็สิได้เข้าไปหาทางน้องกองคำเพิ่นซะก่อนเนาะไปพี่น้องเอ้ยว่าลายอย่าห่างเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคเนาะว่ากันไป
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตเรื่องราวของทางน้องของคำเพิ่นเพิ่มเติมอีกคือเก่าเนาะ
โดย มาหา แม่น
โดยก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
เออก็เราเห็นในคลิปทางช่องบ่าวลาวเพิ่นเนาะ
ก็ แมน
ก็เห็นทางว่าคือว่ามีป๋าใหญ่ทางโคราชมาหาบ่
มาหาทางน้องของคำ
โดย
อืม
ก็คืออันทางเงินป๋าใหญ่เพิ่นมาหาในครั้งนี้หั่นเพิ่นได้โทรนัดหมายกับทางน้องของคำมาก่อนบ่หรือว่าแบบแบบใด
บ่ บ่ได้นัด
เอ่อ
บ่ได้เคยคุยกันเนาะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นมาเที่ยว แต่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจว่าเพิ่นสิมาหาดอก
อืม
โดยโดย
มาเที่ยวอยากมาทำความรู้จัก
แม่น
เออได้เข้ามาบ้านเฮาได้เนาะ
แม่น
เออแบบว่าบ่ได้แม่นแบบผู้บ่าวผู้หยังโทรลมโทรหยังบ่
บ่แม่น <chuckles>
อ๋อยังบ่แม่นเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เคยคุยกับเพิ่น
โอ้ยังบ่เคย
แม่น
อืมโดยโดยคิดว่าเราเคยคุยกันมาก่อนแล้วเนาะ
โดย
อืม
ยันว่าแบบโทรนัดกันนัดมื้อนัดหยังเวลามาหาเนาะบ่เวียงอันนี้คือแบบเพิ่นมาแบบอยากมาหาเลย
แม่น <laughs>
แม่น
เป็นอะไรอันความรู้สึกเราแบบว่าเออมีอัน เอฟ สอง เอฟ ซี ว่าซั่นซะนะเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นมาหาฮอดเรือนฮอดชาน
ก็ ก็ดีใจเนาะที่มีแบบ เอ่อ แขกคนมาหามาเยี่ยมมายามฮอดเรือนเนาะ
อืม
แม่น
ก็ยังบ่เคยมีไผเข้ามาเดะหนุ่มไทยเนาะ
แม่นแม่น
อืมยังบ่เคยมีไผพี่น้อง เพิ่นอายุเพิ่นก็คือสิหลายเติบแหล้วเนาะ
ก็หลายอยู่แล้วว่าบ่ได้ถามเนาะแต่ว่าสิถามเพิ่นก็บ่กล้า <chuckles> บ่กล้าถาม
ฮะ บ่ บ่ได้คุยกันโดนบ่ซะ
คุยกันก็บ่โดนปานใดคุยหน่อยหนึ่ง
เออทักทายกันเล็กน้อย
แม่น
อืมเพิ่นก็เป็นคนเว้าเก่งอยู่บ่
เพิ่นเว้าเก่งท่าทางเพิ่นน่ะอารมณ์ดีเนาะ
เออทางเว้าเก่งอารมณ์ดีนำ
แม่นอารมณ์ดี
อืมโดยๆย้านว่าถามเพิ่นนะโสดแท้บ่จั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้ถามบ่
บ่ได้ถาม
<laughs> ย้านว่ามาหาตัวผู้สาวเนาะ
โดยยันว่าแบบว่ามันมาหาตัวผู้สาวอันลาวก่อนติ
แม่น
แต่ว่าทางอันทางน้องของคำนี่บ่ได้ถามเนาะว่าแบบทางอันป๋าใหญ่เพิ่นยังโสดหรือว่าจังไดบ่ได้ถามเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ
บ่ได้ถาม
อืม
ก็เพิ่นก็ว่าคุยเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะรู้จักไปหามาแว่กันเพิ่นว่าแนวนี้
โอ
อ้
เนาะ
้
ื
เพิ่นมาก็
ม
แม่น
มาแบบสร้างสายสัมพันธ์
แม่น
รู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อืมและเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าบ่ว่ายังสิมาอีกจังซั่นจังซี่บ่ได้เว้าเนาะ
บ่ได้เว้าแต่เพิ่นก็ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีก
อืมโดยๆคือว่าในทางบ่าวลาวเพิ่นก็ยังบ่ได้เคยเข้ามาถ่ายเจ้าเทื่อบ่
แม่น
อ๋อเป็นครั้งแรกคือกัน
แม่น
อืมเพิ่นอาจสิเห็นในคลิปหลายๆช่องเนาะก็มีหลายช่องได้เข้ามาถ่ายเนาะ
แม่น
โดย
แต่ก็คือว่าได้โอ้ลมนี่มีคนที่ว่าคุยแบบอ่าคุมื้อคุมื้อแบบผู้เก่าแม่นหยังนี่
ก็ยังบ่มีปานใดเนาะเพราะว่าบ่บ่ค่อยได้คุยดอกเพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่ลูกลิ้น
มีอยู่บ่ เนี่ย
โอ
อืม้ยังบ่ได้ค่อยคุยกับผู้ใดพอปานใด
แม่น
แบบว่าก็มีบ่แบบอัน
อืม
เอฟ ซี หรือว่าแบบหนุ่มๆแบบโทรมาว่าอันทุกวันทุกวันนี่ก็มีบ่
ก็มีอยู่
อันแบบว่าคนเก่าอะนะโทรมามีเนาะ
แม่นก็มี
หากแต่ว่าแบบคุยแบบมันถูกอกถูกใจแบบอันนั้นนี่ยังบ่ทันมีบ่
ยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันมีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อืม
แม่นกำลังแบบคุยอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ว่าถูกใจแล้วบ่ตัดสินใจว่าคบแล้วบ่ก็ยังบ่ทันมีเนาะแต่ว่าก็คุยอยู่
อืม แบบว่าทั้งเพิ่นทั้งผู้บ่าวแม่นหยังเพิ่นก็แบบบ่ได้รีบร้อนบ่
แม่นก็คุยๆธรรมดา
อืมเพิ่นก็ว่าคุยกันไปก่อน
แม่น
อืมก็เป็นการดีเนาะบ่าวคำไผเนาะ
แม่น
แบบว่าคุยกันไปก่อนแบบเออบางคนก็อยากเร่งรีบหลายก็มันก็บ่ดีเออ
แม่น
ว่าเราสิตัดสินใจแบบเออคุยกันปึ๊บปั๊บโลดก็มันก็บ่คักปานใด
แม่นก็ ก็คุยธรรมดาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่เมืองนอกเนาะ
โอ
อืม
้
แม่น
อันผู้ที่
คนลาวบ่คือคนไทย
ก็ตอนนี้ก็ที่คุยอยู่ก็มีคนลาวกับคนไทยสองคน
แต่ว่าอยู่เมืองนอกเบิดคุคน
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่แถวอยู่แถวประเทศนั้นทางอเมริกาเพิ่นบ่หรือว่าอยู่ประเทศใด
เนาะ
แต่ว่าคนคนลาวก็อยู่อเมริกา
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็อยากเงียบๆหั้นนะแบบบ่รู้บ่รู้เพิ่นคือกันว่าเพิ่นอยากคุยกับเราบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
อืม
แต่เพิ่นอยาก อยากทักก็ทัก บ่อยากทักก็เงียบเงียบแบบนี้ เพิ่นก็
โอ้บางทีเพิ่นอาจสิแบบ
แบบไล่ไล่โทรอยู่บ่ไล่โทรแบบอ่า
โทรก็โทรเทื่อหนึ่ง
เปิดกล้องอยู่บ่
เปิดกล้องเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าพักหลังมาเพิ่นก็มีแต่แชตเนาะ บางทีเราก็สงสัยว่าเพิ่นแอบเมียคุยบ่น้อ
อืม
โอ้
<laughs>
บางทีอั่นทางเพิ่นยากเวียกยากงานเนาะบ่เวียง
บางทีก็แอบสงสัยอยู่
แม่
แม่น
บางทีก็ยากเวียกยากงานยากแบบว่าภารกิจของไผของมาของลาวเนาะก็บางทีก็เพิ่นก็บ่มีเวลาโทรหาจั่งซี้ก็มีตัวนี้ก็จะพาว่าตัดสินใจว่ารักลูกรักเมียเนาะ
แม่ อืม
นะเฮาก็
<laughs> ก็แอบคิดไปเองเนาะ
โดย
มันแบบว่าการคุยมันแบบผิดปกติเนาะ
แม่นแบบว่า
บางเชื่อบางช่วงก็คือว่าคุยคักเอ่อบางช่วงแบบคุยแบบคือคล้ายๆแบบดี้ดี้คุยนี่นะ
อ๋อ โดย
บางเทื่อเราก็แบบสังเกตไปนำสินะเนาะ
แม่น
แม่น
อ่า
เพราะว่าคือว่าเมื่อก่อนบัดเคยโทรมาคุยเป็นชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงซี้เนาะ
บ่บ่ฮอด
อืม
บ่ฮอดบ่
โทรคุยแต่แป๊บคราวเดียว
โอ
อืม้
เพิ่นก็นั่งคุยในรถ
อืม
ก็เลยสงสัยว่าเพิ่นแอบเมียคุยบ่น้อ
โอ้เพิ่นโทรมาหาทางอันทางเจ้านี่จักเทื่อ
อืม
ก็โทรเทื่อเดียว นอกนั้นก็มีแต่แชตเอา
โอ
อ๋อคนคนลาวผู้นี้เนาะแล้ว
้
แม่น
คนไทยเด้ซะ
คนไทยก็เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ไต้หวันบ่ นี่แหละ
อืม
ก็คุยคุยอันนั้นก็
โดยๆ
แต่
แต่ว่าเพิ่นนี่โทรมาหาเรื่อยอยู่บ่
ก็โทรเรื่อยอยู่
โอ้
เปิดกล้องเปิดหยังครั้งนี้
เปิดกล้อง
เพิ่นนี่ถือว่าโทรมาเลยเพิ่นบ่ได้แชตหยังหยังเนาะ
อืม
บ่ มีแต่ มีแต่โทรเห็นหน้ากันเลย
นี่
โดยโดย
อันนี้ก็อยากแบบว่าเพราะว่าการที่ว่าไปคนไทยนี่บางเทื่อเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
แม่น
และบางเทื่อน่ะเมียเพิ่นอยู่บ้านอันนี้ก็บ่ได้ว่าเว้าให้ว่า
แม่น
แม่น
เบิดทุกคนดอก
แม่น
โดย
เพราะมันมีมีหลายกรณีเกิดขึ้นมาเดะ
แต่ว่า
แม่น
แม่น
บางเทื่อก็แบบผัวไปทำงานต่างประเทศเนาะบ่เวียง
แม่น
ปะเมียอยู่ทางบ้านเนาะ
แม่นเมียอยู่ทางบ้านแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังได้สิไปอันพร้อมกันเบิดผู้คนโลดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
แม่น โดย
แล้วบัดไปอยู่อันนอกบ้านนอกเรือนมาจากมีหมู่อยากมีหมู่คุยบัด
แม่น
นั่นแหละก็สิว่าบ่อยากให้ฟ้าวตัดสินใจต้องให้เบิ่งคักๆเนาะ
ก็แม่น
โดย
แม่น
เพราะว่ามันมีหลายเทื่อหลายที่แหละที่ว่า
ก็นั่นแหละก็ยัง ยังคุยอยู่นั่นแหละ
เนี่ยบางคนก็ผู้เพิ่นอ่าผิดพลาดในเรื่องนี้มาก็มีแหละผู้เพิ่นสมหวังก็มีแต่ว่าบางคนผู้เพิ่นคู่คู่ที่ว่าเพิ่นสมหวังบัดนั่นคือว่าตอนที่ว่าตอนเพิ่นสมหวังบัดเฮาบัดบ่ได้ไปท้ายเพราะเพิ่นปิดใจได้เวลาอันเวลาเพิ่นคุยกันนี่เพิ่นปิดใจแล้วเพิ่นโอเคตกลงกันเด้นั่นคือมันแต่งงานอยู่บ้านเฮาบัดมันอยากค่าใช้จ่ายหลายเนาะ
แม่น โดย
แม่น
อ่าถ้าว่าเพิ่นมาจัดงานแต่งนั่นคือเพิ่นก็ลงไปจัดงานแต่งอยู่ไทยเด้
แม่นเพราะว่าจักค่าแบบค่านั้นค่านี้เนาะบ้านเราก็
แม่น
มันมีการยุ่งยากหลาย
มันมีมันมีการยุ่งยากหลายแต่เพิ่นบ่มาเฮ็ดอยู่ลาวเฮาน่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไทยแหละแล้วแล้วก็ อ่าบางเทื่อ เอฟ ซี น่ะเพิ่นบ่เห็นบัดนี้เพิ่นก็บ่เอาตัวนั้นขึ้นมายุกอ่าว่าเพิ่นว่าเออมันเป็นไปบ่ได้ในการที่ว่า เราเปิดใจนี่มันบ่มีคู่สมบังจักคนเพิ่นว่าบ่มีจักคู่ดอกเพิ่นว่ามันก็มีอยู่
แม่น
อ่าตามที่ว่าเรารู้จักมานี่ก็หลายคู่เติบอยู่หากแต่ว่าเพิ่นเพิ่นถ่ายไปแล้วเพิ่นปิดแล้วเพิ่นลงไปจัดงานแต่งสมบังอยู่พุ่นก็หลายคู่เติบอยู่
แม่นเพราะว่าทางอันหลังจากที่เพิ่นได้คุยได้อันสมหวังแล้วเพิ่นก็ปิดคลิป
แม่น
บางคนก็จนว่าลงไปแต่งอยู่ประเทศไทยเนาะว่าเวียง
แม่น
ก็เฮาว่าจะไปอัปเดตก็เพิ่นปิดคลิปแล้วเฮาก็บ่อยากอันถ่ายตามเพิ่นเนาะ
แม่นพอมาบ้านเรามันยากยากเด้เนาะ
แม่น
ยากยากถ้าว่าเป็นชาวลาวบ่าวไทยนี่แบบมันค่าใช้จ่ายมันอยากสูง
แม่น
แต่ว่าทางอันหนุ่มต่างประเทศหรือว่าคนลาวเราไปอยู่ต่างประเทศแบบว่าเพิ่นได้เป็นคนอเมริกาแล้วนี่เราก็ยังบ่รู้คือกันตัวนี้เนาะ
โดย
ว่ามันยังยังบ่ยังบ่มีหั้นนะ
แม่นเพราะว่าอันยังบ่ทันได้มีแบบว่าอันคนลาวแบบไปเป็นนั่นคนสัญชาติอเมริกานี่ยังบ่ทันได้มีแบบมาแต่งกับสาวลาวเนาะบ่เวียง
ยังบ่มี แม่นอาจสิมีแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเราเลยบ่รู้
แม่นแม่นเพราะว่าในบ้านเฮานี่ยังบ่ทันมีเนาะ
แม่นอืมอายุเพิ่นก็หลายแต่บ่ผู้เจ้าลม
ข้อยก็บ่ได้ถามอายุ
บ่ได้ถามบ่
แม่น
อ๋อยันว่าถามอายุมันหยังกัน
บ่ได้ถาม
ก็คือในทุกวันนี้เพิ่นก็โทรมาอยู่บ่
ก็โทรอยู่
ถือว่าอันคุยกันก็เฮิงเติบไปเนาะการเปิดใจเนาะ
แม่น หลายมื้ออยู่
หากแต่ว่ายังบ่ได้เว้าว่าตกลงว่าสิแบบมักฮักยังบ่ทันเว้าเนาะตอนนี้คุยกันร่วมกันไปก่อน
แม่น เพิ่นว่าให้เบิ่งกันไปก่อน
อืม
แต่ก็คือทางอันเพิ่นนี่เพิ่นก็สิว่าอันคันว่ามีเวลาก็เพิ่นสิอยากมาหาทางเจ้าอยู่บ่
เพิ่น ผู้เป็นคนลาวน่ะเพิ่นก็ว่าคัน คันมาก็บ่อยากให้ไปถ่ายคลิปเพิ่นว่า
โอ
ก็
้
อ๋อ
เลยแฮ่งสงสัยว่าเพิ่นหนีเมียบ่น้อ <laughs> ย้านเมียเห็นบ่หรื
โอ้
เออแบบว่าเพิ่นเว้าง่ายๆว่าเพิ่นยังย้านปิดปิดแบบปิดบังว่าซั่นซะเนาะคำ
อว่าแนวใด แม่น
โดย
ถ่ายคลิปออกไปบัดย้านมีคนจับได้
แม่นเพราะว่า
ก็
อืม
มันเผยแพร่เป็นวงกว้างเนาะ
ก็เฮ็ดเฮ็ดให้แบบคิด คิดไปอีกเนาะ
เออ
แม่น
อืม
เลยๆ
อืม
เห็นให้เราคิด
คิดไปลงไป
อืม และและเจ้าได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าโสดแท้บ่จั่งซั้นจั่งซี้
เพิ่มเติมคือเก่า
ก็เพิ่นว่าเพิ่นโสด
อืมเพิ่นน่ะว่าเคยมีลูกมีเมียมาก่อน
แม่น เคยมีอยู่แต่ว่าเลิกกันเพิ่นว่า
อืม แต่ว่าบ่ได้ถามอายุเพิ่น
บ่ได้ถามเพิ่น เพิ่นบอกอยู่ประมาณสี่สิบเท่าใดนี่แหละ
อืม
สี่สิบปลายนี่แหละ
อ๋อสี่สิบปลาย
แม่น
อืม
ถือถือว่าบ่เฒ่าได้เนาะส่ำนี้เนาะ
แม่นๆก็บ่เฒ่าปานใดโดยๆเออ บางคนก็เพิ่นขี้อายก็มีแบบว่าบ่อยากออกกล้องออกหยังเนาะ
แม่น
ก็บ่ฟ้าวด่วนสรุปลางเทื่อบัดฮอดมื้อมันจริงๆจังๆสิเอาจริงๆจังแล้วก็เว้าบ่ได้เพิ่นก็เนาะมันคาได้เด้เนาะ
แม่นเพราะว่ามันมันได้มาฮอดมันได้มาฮอดมาจอดถึงอยู่เว้าบ่ได้ตัวนี้ก็
อืม
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ให้อันแบบคำตอบว่าสิมาหาเนาะเพิ่นว่ากะคันมีโอกาสอยากมาซื่อเนาะ
แม่น แม่น
อืมก็คืออันหนุ่มไทยผู้ที่ว่าอยู่ไต้หวันนี่ก็เพิ่นก็ว่าสิมาหาทางอันน้องนี่บ่
ก็เพิ่นมีสัญญาหลายปีเฮ็ดงานอยู่อยู่ไต้หวัน
โอ
อ๋อเพราะ
้
เพิ่นยังมาบ่ได้
ว่าการที่ว่า ไปเฮ็ดอันงานอยู่ต่างประเทศมันต้องมีสัญญาเนาะ
แม่น
มีสัญญาแบบว่าเราต้องไปจักปีจักปี
แม่น
อืมแม่นหั้นแหละผู้
เพิ่นยังติดสัญญาเพิ่นอยู่หลายปี
อืมคนที่ว่าไป
ก็เลยคุยกันไปก่อน
เฮ็ด อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดอยู่พุ่นนี่แบบว่าต้องมีกำหนดนะเนาะ
แม่น
แม่น
มันบ่ได้คือแบบลาวเราไปไทยเด้เที่ยวไปเที่ยว
แบบ
แม่น
มาเนาะ
แม่น
แม่น
คันได้ไปเทื่อนึงแหละอุ้มหลายปีเด้เพิ่นจึงมา
อืม
เพิ่นเป็นคนอีสานบ่หรือว่าเป็นคนแบบ
เพิ่นเป็นคนอีสาน
คน อืมคนจังหวัดใดเนาะ
จังหวัดชัยภูมิบ่
โอ
จำบ่ได้
อื้ ม
ประมาณเนี้ย
ก็เท่าที่ว่าเราคุยเจ้าคุยไปสองสองคนนี่บ่แบบว่าโทรมาเรื่อยแบบแชตมาเรื่อยนี่
แม่น
อ๋อ นอกเหนือหั้นก็แบบว่าแชตมาถามข่าวปกติ
แม่น
โอ้ ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามกันมาหลายคนอยู่เนาะ
แม่น
ว่าตอนนั้นแบบว่าที่ว่าถ่ายแรกๆหยังก็หลายคนอยู่เพิ่นถามกันเข้ามามันมีหลายคนถ่ายบางคนก็ว่าแชตมาแต่อ่าผู้สาวบ่ตอบเพิ่นว่า
โดย แม่นก็มีอยู่อืม
แม่น
บางคอมเมนต์ก็ทางอืม เอฟ ซี เป็นคนฝั่งไทยนั่นแหละก็คอมเมนต์มาทางอันช่องบ่าวของไผนี่ว่าอันทักไปทางอันเพจอันน้องของคำเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นตอบมาจักเทื่อว่าบางคนก็นะเพิ่นสนใจอยากให้ถามอันคือในมามื้อนี้ก็สิถามให้เลยเนาะ
เลย
ก็คือทางน้องของคำนี่มักแบบหุ่นสเปคนี่ผอมหรือว่าแบบคนธรรมดาบ่หรือว่าส่ำใดแบบตุ้ยบ่หรือแบบผอม
สเปกบ่ สเปกก็มักคนอวบอวบ
โอ
อื้
คนอวบๆ
ม
บ่บ่
ขาวบ่
อวบอวบขาว แต่ว่าบ่
โอ้
บ่ถึงกับว่าอ้วนหลายนะ อวบอวบนะ
โดยโดย
แม่น
แบบว่าคนโตน้อยแบบว่าแต่ว่าเพิ่นแข็งแรงมาหยังนี่เด้ซะบ่มักบ่
แต่ว่าคันจ่อยก็บ่มัก
เออ
บ่มักคนจ่อยเดะ
<laughs> เว้าบ่ได้
เอาน้ำหนักนี่สิเอาประมาณใดประมาณหกสิบ หกสิบกิโลบ่ซ้ำซ้ำข่อยนี่ตุ้ยบ่ซ้ำข่อยนี่
ส่ำเจ้าบ่ ส่ำบ่าวคำไพนั้นยังบ่ตุ้ยพอ
ยังซ้ำข่อยนี่ก็ยังบ่บ่สเปคเพิ่นอยู่
แม่น
น้ำหนักเจ็ด
โอ้โห
น้ำหนักน้ำหนักเจ็ดสิบโลนี่ยัง
โอ้
เอา เอาอ้วนกว่าบ่าวคำไพ
โอ้
โห
ถ้าว่าเอาอ้วนกว่าบ่าวกับไผนี่ถือว่าเจ็ดสิบห้าโล
แบบนี้มันก็ต้อง แบบนี้มันก็ต้องจัดปลาใหญ่ให้เราแหล้วแบบนี้เนาะ
แม่น
แม่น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 ตอนนี้ก็
ว่ากันไปเนาะ ปลาใหญ่แบบว่าท้องฉันโชนแน่แบบนั้น
แม่นตอนนี้ก็บ่าวไผก็น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นว่าอยากเอาไว้โตตุ้ยกว่าทางบ่าวกับไผแน่จักหน่อยก็สิประมาณว่าเจ็ดสิบห้าหรือว่าแปดสิบกิโลเนาะ
<laughs> เออ เลยเลย อืมเลย
บ่เวียงเอ้ยสเปคเพิ่นก็คนแบบอวบขาวแน่จักหน่อยคำคนแบบผิวดำคล้ำก็ก็ต้องอันคุย
พิจารณาอีกทีหนึง
อันพิจารณาอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่าเรื่องอายุอานามนี่ถ้าว่าสมมุติว่าอายุได้หกสิบแล้วนี่ยังสิดมอยู่บ่
หกสิบบ่
แม่น
หกสิบก็เฒ่าไปบ่ เฮ็ดหยังได้บ่
<laughs> อ้าวเว้าบ่ได้เด้เนาะ
ถ้าเกิดเพิ่นมีเงินหลายเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีได้จ้างเอาเนาะ
เออ
เพิ่นแบบว่าสิบ่อันเอาแฮงตัวเองอันเฮ็ดเอาได้เนาะว่าเวียง
แม่นโอ้บางบางคนเพิ่นบ่ได้อยากใช้ชีวิตอันตอนเฒ่าเพิ่นก็บ่อยากทุกข์เด้เนาะ
แม่น
ว่าห่วยถ้าหกสิบบ่มีเงินน่ะสิยังสิอยากได้เมียอยู่บ่
โดมันก็แฮงสิอันทุกข์เฒ่าได้เนาะว่าเวียง
แม่นยันบ่อยากเฮาห่วยกับเฮาบ่มีเงินเพิ่นบ่มีเงินก็สิบ่กล้าจาว่าอยากเอาเมียนะว่าง่ายๆซะ
แม่นคันว่าเอาเมียนี่ถือว่าเอาเอามานี่ก็ผู้ที่อันเป็นเมียเนาะถือว่าคือว่าทั้งอันน้องกองคำนี่ก็เพิ่นผู้ที่อยากได้ก็เพิ่นก็อยากได้มาแบบมาซอยสร้างซอยสาเนาะ
ง่ายๆก็การที่ว่าสมมุติว่าผู้เฒ่านี่สิเว้าเว้าว่าเปรียบเทียบว่าผู้เฒ่าเนาะ
โดย
การว่าสิว่าอยากไล่เมียน้อยนี่ก็มีเงินแน่นะจังกล้าเอาถ้าบ่มีเงินนี่โยผู้สาวเขาก็บ่มักแหล้วไผสิอยากเอาผู้เฒ่าคันบ่มีเงิน
แม่น แม่น
มันสิเป็นไปยากว่าซั่นซะ
เนาะ
อยากยาก
เพราะว่ามาสมมุติว่ามาเอาเมียลาวนี่ก็สิได้เฮ็ดนาเฮ็ดนาเนาะบ่เวียง
แม่น
ก็สิลำบาก
ลำบาก
ย่อมาที่ไทยก็ยันบ่ขึ้นบาดนี้ทางอันน้องเพิ่นก็อยาก
<laughs> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีแต่เอิ้นเมียไปหามันก็บ่ได้เด้เนาะ
เรื่องใดหนึ่ง แม่นคือแบบมันอายุอันต่ำสุดได้อยากคุยอายุต่ำสุดขึ้นไปต่ำสุดนี่ขึ้นไปหาเท่าใด
ก็ ต่ำสุดก็สี่สิบขึ้นเนาะ
สี่สิบขึ้นแต่ว่าบ่ฮอดหกสิบเนาะ
แม่น แม่น
หากหากค่าค่าว่าเปิดใจมานี่มีอยู่บ่หกสิบโทรมาลม
น่าสิมีเนาะ บางทีก็เฒ่าแล้ว แต่ว่าเพิ่นแบบยังบอกว่าเพิ่นบ่ฮอดหกสิบ
โอ
อ๋อบางคน้ก็บ่ได้บอก
แม่นแต่ว่าเราก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นน่าจะหกสิบหรือว่าหก
อืม แบบว่าเราเปิด
โอ้แบบว่าเฮา
สิบปลายแล้ว
กล้องวิดีโอคอลเบิ่งนี่เนาะ
แม่น
โอ
แบบว่าเฮาเฮาเฮากล้าเบิ่งเฮากล้าว่าเออเพิ่นหน้าตาเพิ่นเฮากล้าว่าอายุเพิ่นประมาณนี้เนาะ
้
แม่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบอกว่าบ่ทันฮอด
แม่น
โยบางเทื่อเพิ่นได้ห้าสิบเก้าก็เพิ่นก็อยากว่าฮอดหกสิบเพิ่นก็บ่ว่าเนาะบ่เวียงบ่ทันฮอดเนาะตัวนี้ก็
<laughs> ยังน้อยๆติ
แม่น
เออ
อืม
อืมพี่น้องเราก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นก็ลนเติบได้บ่าวคำไผ
แม่นเพราะว่าเฮาก็มาอัปเดตเรื่องราวของป๋าใหญ่เนาะมื้อนี้ก็ก็คืออั่น
โดย แม่น เพิ่นมาเด่นมาหัวซื่อ
แม่นเพิ่นมาเล่นมาหัวแบบมามาก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลยแบบบ่
เอ อ
แม่น
ได้มีนัดหมาย
แม่น
มาทำความรู้จัก
แม่นมาทำความรู้จักลึงเคยกันไว้ก่อน
อืมโดยโดย
โดยเพราะว่าบางทีขนาดทนายนี่บางทีเพิ่นอาจสิอั่นได้โทรคุยเป็นแบบส่วนตัวเลยก็ได้เดะเพราะว่าเพิ่นมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกบ่
แม่น
ห่านเพิ่นเอาเบอร์เฟซของทางอันน้องของคำไว้เด้
อืม
จันมีอีกเทื่อที่สองนี่เนาะ
เว้าได้ลางเทื่อแบบว่าผู้อันบ่เห็นได้ซะผู้เพิ่นบ่อันผู้เพิ่นบ่จักเบิ่งคลิปเบิ่งหยังบ่จบบ่น้องคำมีผู้เว้าไปหาแล้วแบบซี้ได้ซะ เอฟ
โอ
ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเด้
้ โดยโดย
แม่น
เนาะก็คือ เอฟ ซี หรือว่าป๋าใหญ่มาแต่โคราชก็เพิ่นมาแวะเยี่ยมยามในสถานะแบบ เรื่องเคยกันเนาะ
โดยโดย
ก็บ่แม่นว่าเป็นผู้บ่าวหรือว่าเป็นแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ก็คือว่าถ้าว่า เอฟ ซี เฮาผู้ที่อันเบิ่งใหม่เนาะบ่เวียงก็
โดย
สนใจจะโอ้จะร่มก็ทักมาได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเปิดไฟเขียวคุย
แม่น แม่น
อยู่คือเก่า
โดย
แม่น
โอเคบัดนี้เนาะว่าขออภัยเนาะ
โดย
ก็สิได้ขอจบคลิปลงได้จ้ะ
แม่
ขอบใจ
โดยทางบ่เวียงเองก็สิได้จบคลิปลงบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าสบายดี
สบายด
โดย
โดยีสบายดี